สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี พิเศษ ครั้งที่หนึ่งร้อยหกสิบเก้านะครับ เป็นรายการคนรักพระสมเด็จนะครับสำหรับช่วงเช้านี้นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า นะครับ หรือติดต่อแอดไลน์นะครับ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ อี พี นี้ก็บูชาองค์ละ สี่ร้อย บาทนะครับ ส่งฟรีนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มองค์ที่หนึ่งกันเลยนะครับ องค์แรกนะครับ องค์นี้นะครับ นี่ครับก็จะเห็นเป็นเม็ดมวลสารเต็มเลยนะครับ แบบนี้นะครับ เนี่ยจะเห็นเป็นเม็ดมวลสารแบบนี้เลยนะครับ เนี่ย นี่ครับเป็นยุคต้นนะครับ องค์นี้เป็นสมเด็จวัดระฆังยุคต้นนะครับ เนื้อหาเก่าถึงยุคเลยนะครับ นี่ครับ องค์สวยๆเลยครับ นี่ครับ สวยๆเลยนะครับ นี่ครับดูครับโอ้โหดูดิพี่ แต่ละองค์สวยๆทั้งนั้นเลยครับเนื้อมวลสารเต็มเลยครับพี่ นี่ครับองค์แรกครับ ต่อมาองค์ที่สองครับองค์นี้ครับ นี่ครับองค์ที่สองครับองค์นี้ ลงชาติปิดทองมาครับองค์นี้ครับ อ่าองค์นี้ครับลงชาติปิดทองนะครับ สวยๆเลยครับพี่ นี่ครับองค์ที่สองนะครับ ต่อมาองค์ที่สามนะครับ นี่ครับองค์ที่สามครับ เป็นสมเด็จยุคต้นนะครับ สวยๆเลยนะครับ นี่ครับอ่า รายการละสี่ร้อยส่งฟรีนะครับ นี่ครับ อ่าองค์ที่สามนะครับองค์นี้นะครับ ต่อมาองค์ที่สี่นะครับ นี่ครับองค์ที่สี่นะครับองค์นี้นะครับ นี่สวยเลยครับ นี่ครับองค์ที่สี่ครับ อ่านี่ครับองค์ที่สี่นะครับอ่ะนี่ครับ ต่อมาองค์ที่ห้านะครับ นี่ครับองค์ที่ห้านะครับ สวยๆเลยครับ นี่ครับองค์ที่ห้านะครับองค์นี้นะครับ นี่ครับ นะครับนี่มีการยุบย่นย่อนะครับ สวยๆเลยครับองค์ที่ห้านะครับต่อมาองค์ที่หกนะครับ นี่ครับองค์ที่หกนะครับ สวยๆเลยครับ อ่ะองค์ที่หกนะครับสวยๆเลยนะครับ เก่ามากเลยครับ นะครับเนื้อมีมวลสารเก่ามากเลยครับ ต่อมาองค์ที่เจ็ดนะครับ นี่ครับองค์ที่เจ็ดครับ เก่าๆเลยนะครับ องค์ที่เจ็ดนะครับองค์นี้นะครับ นี่องค์ที่เจ็ดนะครับ สวยๆเลยครับองค์ที่เจ็ดนะครับ ต่อมาองค์ที่แปดนะครับ นี่ครับเป็นบางขุนพรหมนะครับ องค์ที่แปดนะครับองค์นี้ครับ นี่ครับองค์ที่แปดนะครับองค์นี้นะครับ ต่อมาองค์ที่เก้านะครับ นี่ครับ องค์ที่เก้านะครับ นี่ครับองค์ที่เก้านะครับสวยๆเลยครับ อ่าต่อมาองค์ที่สิบนะครับ นี่ครับ ดูครับแต่ละองค์นี่เก่าๆเลยครับ นี่ครับองค์ที่สิบนะครับองค์นี้นะครับ นะครับ ต่อมาองค์ที่สิบเอ็ดนะครับ <coughs> นี่ครับองค์ที่สิบเอ็ดนะครับเป็นลักน้ำหมากนะครับ นี่ครับตามประวัตินี้ เป็นลักน้ำหมากของสมเด็จโตนะครับ นะครับองค์ที่สิบเอ็ดนะครับ ต่อมาองค์ที่สิบสองนะครับ เป็น สมเด็จฐานแซมนะครับ เนื้อเก่าถึงยุคนะครับ นะครับ นะครับพิมพ์ฐานแซมนะครับเบอร์สิบสองนะครับต่อมาเบอร์สิบสามนะครับ นี่เนื้อเก่าถึงยุคนะครับ เป็นสมเด็จยุคต้นเลยนะครับ นี่ครับ สวยๆเลยครับพี่ๆครับ ต่อมาองค์ที่สิบสี่นะครับ นี่ครับองค์ที่สิบสี่นะครับ สวยๆเลยพี่ๆครับ ต่อมาองค์ที่สิบห้านะครับ นี่ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ องค์นี้องค์ที่สิบห้านะครับ นะครับต่อมาองค์ที่สิบหกนะครับ นี่ครับองค์ที่สิบหกนะครับ ต่อมาองค์ที่สิบเจ็ดนะครับองค์ที่สิบเจ็ดนะครับ นี่ครับองค์ที่สิบเจ็ดนะครับ นี่ครับองค์ที่สิบเจ็ดนะครับ ต่อมาองค์ที่สิบแปดนะครับ นี่ครับองค์ที่สิบแปดนะครับ นี่ครับต่อมาองค์ที่สิบเก้านะครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ นี่ครับองค์ที่สิบเก้านะครับ เป็นเนื้อเก่าถึงยุคนะครับ เป็นสมเด็จยุคต้นนะครับ นี่ครับองค์ที่สิบเก้านะครับ นี่ครับองค์ที่สิบเก้านะครับ ต่อมาองค์ที่ยี่สิบนะครับ นี่ครับมวลสารเต็มเลยครับโอ้โหพี่ๆครับ นี่ครับองค์ที่ยี่สิบนะครับ ต่อมาองค์ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับลงรักนะครับองค์นี้ก็เป็นยุคต้นนะครับ เดี๋ยวเขาจะแกร่งนะครับ นี่ครับอ่านี่ครับ ต่อมาองค์ที่ยี่สิบสองนะครับ นี่ครับองค์ที่ยี่สิบสองนะครับ ต่อมาองค์ที่ยี่สิบสามนะครับ เป็นพิมพ์ปกโพนะครับ นี่ครับต่อมาองค์ที่ยี่สิบสี่นะครับ เป็นยุคต้นนะครับ นี่ครับเป็นยุคต้นนะครับ นี่ครับเบอร์ยี่สิบสี่นะครับเป็นยุคต้นนะครับ ต่อมาเบอร์ยี่สิบห้านะครับ นี่ครับเบอร์ยี่สิบห้านะครับตรงนี้นะครับ นี่ครับต่อมาเบอร์ยี่สิบหกนะครับ นี่ครับเบอร์ยี่สิบหกนะครับ สวยๆเก่าๆเลยนะครับ ต่อมาเบอร์ยี่สิบเจ็ดนะครับ นี่ครับเบอร์ยี่สิบเจ็ดนะครับ นี่ครับเบอร์ยี่สิบเจ็ดนะครับสวยๆเลยครับ นี่ครับเบอร์ยี่สิบเจ็ดครับต่อมาเบอร์ยี่สิบแปดนะครับ นะครับเบอร์ยี่สิบแปดนะครับ ต่อมาเบอร์ยี่สิบเก้านะครับ นี่ครับเบอร์ยี่สิบเก้านะครับ ต่อมาเบอร์ที่สามสิบนะครับ นี่ครับเบอร์ที่สามสิบนะครับ อ่าใครเล็งเบอร์ไหนไว้รีบโทรกันเลยนะครับพี่ๆครับหลังจบรายการนี้โทรเข้ามาได้เลยนะครับ อ่าใครเล็งองค์ไหนไว้นะครับ ต่อมาที่สามสิบเอ็ดนะครับ นี่ครับองค์ที่สามสิบเอ็ดนะครับ ต่อมาองค์ที่สามสิบสองนะครับ นี่ครับองค์ที่สามสิบสองนะครับองค์นี้นะครับ ต่อมาองค์ที่สามสิบสามนะครับ นี่องค์ที่สามสิบสามนะครับ ต่อมาองค์ที่สามสิบสี่นะครับ นี่เป็นพิมพ์ใหญ่ นะครับรักน้ำหมากนะครับ นี่ครับ ต่อมาเบอร์สามสิบห้านะครับ ต่อมาเบอร์สามสิบหกนะครับ นี่ครับเบอร์สามสิบหกนะครับ ต่อมาเบอร์สามสิบเจ็ดนะครับ เนื้อเก่าๆเลยครับ นะครับเนื้อเก่าๆเลยนะครับพี่ๆครับ นี่ครับแบบนี้ครับโอ้โหได้พุทธคุณแน่นอนนะครับ มวลสารเก่าถึงยุคนะครับ ต่อมาเบอร์สามสิบแปดนะครับ นี่ครับพิมพ์ใหญ่นะครับ เก่าๆเลยครับ ต่อมาเบอร์สามสิบเก้านะครับ พิมพ์ฐานแซมนะครับ ต่อมาเบอร์สี่สิบนะครับ พิมพ์ฐานแซมนะครับ บางขุนพรหมนะครับ อ่ารายการไหนทักมาได้เลยนะครับ โทรมาได้เลยนะครับ พี่ๆครับ รายการละสี่ร้อยบาทพร้อมส่งวันนี้เลยนะครับ สนใจติดต่อแอดไลน์หรือเบอร์โทรผมมาได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า นะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางเหมือนเดิมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ